เฮ้ยเฮ้ยกูโดนได้ไงอ่ะเห็นแล้วแต่พี่หลบแล้ว เหลา เออ โซเจโร่ timing timing โซเจโร่ โซเจโร่ go B go B
Headshot.
Go B หืมรู้ได้ไงอ่ะ เอ็งรู้จังอ่ะ
ปึ๊บเดียวหายเลยอะ หัวกระสุนเท่าไหร่วะน่ะ
นู่นแล้ว
Triple kill.
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
สั้นจังวะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว งงว่าทำไมเขาไม่เอาเรา
เออ
งงป่ะ
เอามาไม่ยัดอ่ะไม่ทำไม
เอ่อ อันนี้ทำไมอันนี้ทำไมเล่นเก่งไง ก็ตึง วิ่งไม่ทัน timing แล้วนะ เขาโยกไปรถไฟกลางตัวนึง รถไฟบีสองตัว
อ้อโห ไม่ไม่
หืม ยิงกูได้ด้วยโอ้โหดูกระสุนดิ
ขวานขวาน
หืม ยิงกูได้ด้วยโอ้โหดูกระสุนดิ
ขวานขวาน
โอ้โหกระสุนอย่างเวอร์ น่ะรถไฟชนอีกอะตัวคนเก่ง <laughs> ไอ้โทนี่ โทนี่ได้ยินพี่เปล่าโทนี่ชัดเปล่าชัดเปล่า โทนี่โทนี่
Mission failed.
โทนี่ชัดแล้วเปล่าชัดเปล่า โทนี่ เออเนี่ยด่านเปิดเนตรนะด่านเปิดเนตรนะด่านเนี้ย แล้วรถไฟชนสองรอบอ่ะต้าต้าเอาเอไม่ได้มันอยู่มันอยู่ต้องเลี่ยงนะ
นั่งรอเลย
ต้าต้าเล่นตายช้าพี่หน่อยต้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รอมุมหน่อยรอมุมหน่อยดิ
บ้านสองตัว พอเดียว ผมมาบีมันก็มาบีอ่ะ
อืมธรรมดา
เฮ้ยไฟกลางเข้าไปตัว กลาง
อ่าอยู่ทางสี่ตัวหนึ่งนะ
อยู่มืดบีตัวเอ้ยกลางบีกลางบี
อยู่พี่สองตัวเลย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนได้ไงอ่ะกูโดนได้ไงอ่ะ
โดนฝั่ง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแต่พี่หลบแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยล็อกไอ้สัตว์ <laughs> ก็จัดไอ้เหี้ยโอ้ โอ้เลยกูชัดมากอะ เห็นว่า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 ตัวจี๊ดอะเห็นว่าเห็นว่าเออนึกว่าเจ๋งไอ้เหี้ย เห็นดังเห็นดังเห็นดัง ปรึ๊ด ยังกับทีเจ็ดเลย
เฮ้ย
เอาโมโหเอาซันเอาบาร์มาเล่นเหรอ
เธอยิงกูอย่างนี้เลยเหรอ งอน
งันแป๊บอะไรเงี้ย เออ ทำเป็นเช็คด้วยนะ โอ้โห เออ ทำเป็น โอ้โหเหี้ยต้องเป็นเช็คด้วยไอ้เหี้ยเห็นยังเห็นยังตอนนี้ เห็นยัง ชัดไหมชัดไหมด่านเนี้ยเข้าใจยังว่าทำไมพี่บอกว่าให้หัดเล่นด่านพวกนี้เราไปเช็คไง เข้าใจยัง เออชัดเปล่า โหดจริงก็มีอยู่โหดเทียมก็เยอะไปเห็นการวิ่งก็รู้แล้วรถไฟชนสองสามรอบแล้วเป็นเพี้ยนแล้ว ดูดิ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  <laughs> ดูดิรู้กูมาด้วยดูดิดูดิ โอ้โหดู โอ้ยดูดหัวเหี้ยโอ้ยดูดดูดตา